Йдемо до тебе з пленними.
<laughs>
Ті сіренькі візьме з собою, підете в плен.
ผลงานอันยอดเยี่ยมของกองพันเครื่องยนต์ที่ 2นะครับผม
Рюкзак собі не проти. Проходите, проходите, не бойтесь.
เข้ามา
Проходи.
มีอยู่2คนนะ จุดเนี้ยมันเป็นจุดที่เสียวมากนะแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ได้ไปอยู่ในวินาทีนะตรงเนี้ยนะคือไม่รู้สึกหรอกนะครับคือมันจะเป็นจุดที่นาทีเป็นนาทีตายจริงๆต่างคนต่างใช้คำพูดกันสื่อสารกันแล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะออกไปแล้วยกมือขึ้นฉันจะไม่ฆ่าคุณแน่นอนเลยฉันให้สัญญาแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณเห็นเขาแล้วเนี่ยแล้วคุณยิงอ่ะก็คือจบแล้วนะ คือมันแบบว่าชีวิตอยู่บนเส้นด้ายจริงๆนะตรงนี้คือเป็นจุดที่เราสามารถศึกษาได้เลยนะคือทหารที่เราเห็นหลากหลายคลิปแบบว่ามากมายที่เราดูเลยนะเขาทำงานกันอย่างไรนะผม